ฮัลโหลลูกมือถือแม่มันเป็นอะไรไม่รู้
ไหนแม่แคปจอมาหน่อย
ทำยังไงแม่ครับแบบเป็นไง
ก็แค่กดปุ่มโฮม
ก็กดปุ่มลดเสียงไง กดพร้อมกันแล้วภาพมันจะขึ้นไปในแกลเลอรี่ แล้วแม่ก็แค่ส่งภาพในแกลเลอรี่มาในไลน์
เดี๋ยวต่ายไปให้ดูละกัน
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการแคปจอจากอุปกรณ์ต่างๆ ทั้งมือถือคอมพิวเตอร์ไปจนถึงเกมคอนโซล ใครที่อาจจะลืมหรือยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มีวิธีใหม่ๆอะไรบ้าง คลิปนี้เราจะมาเล่าให้ฟังทุกอันกันเลยดีกว่า เพื่อนๆคนไหนอยากรู้ว่าอุปกรณ์ไหนแคปจอยังไง ก็จิ้มไปดูที่แต่ละอุปกรณ์ได้เลย พวกเราทำ timestamp ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย เริ่มกันที่มือถือรุ่นฮิตอย่าง iPhone กันก่อนเลยดีกว่า ที่มีวิธีแคปจอเยอะแยะมากมาย อย่างวิธี basic สุดๆ ก็คือการแคปจอมือถือโดยการกดปุ่ม อย่างรุ่นที่มีปุ่ม Home ก็จะใช้การกดปุ่ม Home และปุ่ม Power พร้อมกัน ส่วน iPhone รุ่นใหม่ๆที่ตอนนี้ไม่มีปุ่ม Home แล้ว ก็กดปุ่มเพิ่มเสียงและปุ่ม Power เพื่อแคปจอพร้อมกันได้เลย อีกวิธีที่สะดวกมากๆ นั่นก็คือการเคาะด้านหลังเครื่อง 2 ทีนั่นเองแต่วิธีนี้จะต้องไปตั้งค่าก่อนในหน้าตั้งค่า ก็คลิกเข้าไปได้เลยที่ Setting Accessibility Touch Select Back Tap แล้วเลือกว่าจะเคาะ 2 ทีหรือว่า 3 ทีเพื่อแคปหน้าจอนั่นเอง แต่ต้องขอเตือนไว้ก่อนว่าวิธีนี้เนี่ยบางทีก็จะชอบมือลั่นไปแคปโดยไม่ได้ตั้งใจนะจ๊ะ อีกรูปแบบที่หลายคนชอบใช้กันก็คือการตั้งปุ่ม Assistive Touch ที่จะเป็นปุ่มเล็กๆบนหน้าจอตลอดเวลา ซึ่งปุ่มนี้เนี่ยก็สามารถใช้แทนปุ่ม Home เรียกเมนูลัดต่างๆได้ เราก็เลยเอาปุ่มนี้แหละมาตั้งเป็นปุ่มแคปจอได้เหมือนกัน และก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเรียก Siri มาแคปจอให้เราก็ได้ Hey Siri take a screenshot อีกฟีเจอร์ที่หลายๆ คนรู้แล้วแต่ว่าก็ยังไม่ได้ลองใช้กันอย่างจริงจังก็คือ iPhone เนี่ยตอนนี้สามารถแคปหน้าจอแบบยาวๆได้แล้ว แต่ว่าจะสามารถแคปได้เฉพาะบางหน้าเท่านั้น วิธีใช้งานก็คือกดแคปจอแล้วก็เลือกแถบเหนือรูปภาพให้เป็น full page แต่ว่าเวลาเรากดแคปจอยาวๆเนี่ยจะเซฟออกมาได้เป็นไฟล์ PDF เท่านั้นนะ trick เล็กๆ อีก trick หนึ่งสำหรับคนที่ชอบแคปจอบ่อยๆเนี่ยพอเวลาเราแคปจอแล้วเนี่ยไม่อยากเซฟก็กด copy and delete ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย screenshot ก็จะไม่เซฟลงในเครื่องค่ะ มาที่อีก device หนึ่งของ Apple อย่าง iPad กันเลยดีกว่า วิธีการแคปจอเนี่ยก็เรียกได้ว่าใกล้เคียงกับ iPhone เลย โดยกดปุ่ม Home และปุ่มเพิ่มเสียงสำหรับรุ่นที่มีปุ่ม Home อยู่ หรือว่าจะกด Power และปุ่มเพิ่มเสียงพร้อมกันสำหรับรุ่นที่ไม่มีปุ่ม Home นั่นเอง หรือใครที่มี Apple Pencil อยากใช้งานให้คุ้มเนี่ย ก็นำ Apple Pencil มาตั้งค่า Gesture ได้ โดยให้ลากจับมุมจอเพื่อเป็นการแคปจอนั่นเอง แต่น่าเสียดายไปนิดนึง เพราะว่า iPad เนี่ยจะไม่สามารถเคาะหลังเครื่องเพื่อแคปจอได้แบบ iPhone นะ ถัดมาที่ฝั่ง Mac กันบ้างดีกว่า ไม่ว่าจะเป็น iMac MacBook MacBook Pro ก็ใช้วิธีการแคปแบบเดียวกันหมดเลย โดยการแคปหน้าจอบน Mac เนี่ยก็จะมี 3 คีย์ลัดนั่นเอง อย่างอันแรกเลยก็คือ Shift Command 3 จะเป็นการแคปหน้าจอทั้งหน้าจอ ส่วน Shift Command 4 จะเป็นการเลือกแคปเฉพาะส่วน โดยเราสามารถเลือกแคปหน้าจอเองได้เลย อีกปุ่มหนึ่งอย่าง Shift Command 5 ถ้ากดปุ่มนี้จะเป็นหน้าแอปขึ้นมาให้เราเลือกแคปแต่ละแบบที่เราต้องการ มีทั้งแคปหน้าจอ มีอัดวิดีโอหน้าจอครบเลยค่ะ อันนี้เราแวะมาบอก trick เล็กๆนิดนึง ถ้าเราไม่ตั้งค่าไฟล์หน้าจอที่เราแคปมา ไฟล์ตั้งต้นเวลาเซฟมาแล้วจะเป็น PNG ซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถเปลี่ยนไฟล์เป็นสกุลอื่นได้ โดยการเข้าไป Terminal แล้วก็กรอกคำสั่งนี้ลงไป จากคำสั่งที่เพื่อนๆได้เห็นเนี่ย ก็จะเห็นว่าตรงข้างหลัง type เนี่ย เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นไฟล์ที่เราต้องการได้ทั้งไฟล์ GIF ไฟล์ JPEG หรือว่าไฟล์ TIFF นั่นเองค่ะ ยังมีอีกอุปกรณ์หนึ่งที่แคปหน้าจอได้นั่นก็คือ Apple Watch นั่นเอง แต่ว่าการจะแคปหน้าจอ Apple Watch ได้เนี่ย เราจะต้องไปตั้งค่าก่อนให้สามารถแคปภาพได้ พอตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถกด Digital Crown และปุ่มด้านข้างได้พร้อมกันเลย รูปที่แคปเอามาแล้วเนี่ย ก็จะไปโผล่อยู่ใน iPhone ของเรานั่นเองค่ะ ส่วนทางฝั่ง Android เนี่ยก็อาจจะมีวิธีแคปหน้าจอที่ไม่เหมือนกัน แต่วิธีพื้นฐานของมือถือหลาย ๆ รุ่น จะเป็นการแคปจอโดยการกดปุ่ม power และปุ่มลดเสียงพร้อมกัน ส่วนวิธีการใช้ gesture บนหน้าจอก็จะมีทั้งเอาสันมือไถจอไปได้เลย ไถนิ้วลง 3 นิ้วพร้อมกันก็ได้ค่ะ Android บางรุ่นเนี่ยก็สามารถแคปหน้าจอยาวๆได้แล้ว รวมทั้งเซฟไฟล์ออกมาเป็น JPEG ให้เรียบร้อย ไม่จำเป็นจะต้องเซฟเป็น PDF เหมือน iOS ด้วยนะ ถัดมาที่ฝั่งคอมพิวเตอร์อย่าง Windows กันบ้างดีกว่า วิธีคุ้นเคยสุดๆสำหรับหลายๆ คนเวลาแคปหน้าจอคอมเนี่ย ก็เป็นการกดปุ่ม Print Screen นั่นเอง กดปุ่มนี้ปุ๊บก็จะเป็นการจับภาพหน้าจอแล้วเอาไปวางในโปรแกรมไหนก็ได้ โดยการกด Ctrl V หรือว่า Paste นั่นเองค่ะ อีกรูปแบบการแคปจอ ก็คือเราสามารถใช้ปุ่ม Alternate Print Screen ได้เหมือนกัน โดยเลือกหน้าจอ Desktop เอาไว้ ก็จะแคปมาเฉพาะหน้าจอนั้นค่ะ ส่วนคนที่อยากแคปเก็บเฉยๆ ไม่อยากไปวางในโปรแกรมไหนก่อน ก็กดปุ่ม Windows Print Screen นั่นเองค่ะ แต่สำหรับบางคนที่อยากแคปเฉพาะจุดใน Windows ก็จะมีโปรแกรม Snipping Tool หรือ Snip and Sketch ให้ใช้ โดยโปรแกรมนี้เนี่ยก็สามารถแคปจอเฉพาะจุดได้ ตั้งเวลาแคปจอได้ รวมถึงสามารถวาดตกแต่งเพิ่มเติมก็ได้อีกเช่นกันค่ะ ส่วนใครสายเกมที่เปิดโปรแกรมแคปจอไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ก็สามารถเรียกโปรแกรม Xbox Game Bar ขึ้นมา โดยการกด Windows บวก G แล้วก็จิ้มแคปจอได้เลยค่ะ มาสู่เกมคอนโซลกันบ้างดีกว่าอย่าง playstation 5 โดยการกดปุ่ม Create ค้างไว้ โดยปุ่ม Create เนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายเหนือ D-pad อีกทีนึง หรือกดปุ่ม Create หนึ่งทีจะมีจอ Pop-up เล็กๆ ขึ้นมาบริเวณขอบจอก็สามารถเลือกแคปภาพได้เช่นกันค่ะ วิธีการนำรูปออกมาจาก Play 5 เนี่ยก็ทำได้โดยการก๊อปรูปจากตัว Play 5 เลยเนี่ยลงแฟลชไดรฟ์หรือนำภาพจากเกมใส่มือถือก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำได้เช่นกัน แต่วิธีนี้เนี่ยจะต้องเปิด auto upload เอาไว้ และรูปจะอยู่แค่ 14 วันเท่านั้นนะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดเนี่ยก็แนะนำว่าให้เซฟใส่แฟลชไดรฟ์จะดีกว่าค่ะ มาสู่เกมคอนโซลตัวสุดท้ายอย่าง Nintendo Switch กันเลยดีกว่า วิธีการแคปจอเนี่ยก็ทำได้ง่ายมากๆเลย โดยการกดปุ่ม Capture ด้านล่าง D-pad ซ้ายก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เวลาเราต้องการไฟล์ก็ทำได้โดยการโยนไฟล์รูปใส่คอมได้เลย หรือว่าไปเซฟรูปจาก micro SD card ก็ได้เช่นกันค่ะ และอีกวิธีหนึ่งเจ๋งๆ ก็คือส่งรูปเข้าสู่สมาร์ทโฟนก็ทำได้อีกเช่นกัน โดยการสแกน QR code ที่อยู่บนหน้าจอ Nintendo Switch ได้เลยค่ะ จบครบกันไปแล้วสำหรับวิธีการแคปหน้าจอที่พวกเรารวบรวมมาให้ดูในคลิปนี้ หวังว่าจะทำให้เพื่อนๆแคปหน้าจอได้ง่ายขึ้นนะคะ ก่อนจะจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเรา Mercular เพื่อนสนุกทุก hobby ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ